เท่จังเลยมาคริสต์มาสแล้ว ไปอย่างรวดเร็ว เสริม critical มาแล้วนะครับ critical นัมเบดนัมเมดดัมเมด ไก่ต้ม ของใหญ่กว่า สูงกว่าย่อมเสียเปรียบ อือหือ อะไรพ่นตูด ไปเลยไม่ต้องกลับมา โอ้โห โหดเกิน แค่TUFFYก็โหดแล้วเนี่ย ตีข้ามกล่อง เหมือนมนุษย์สยชาติ ได้ข่าวว่านายชอบกินTUFFYเพราะนายคือTUFFYไม่ถึงตายห้องแล้วอู้หูไฟไฟ ไม่เฮ้ย ทางนี้ ยังมีไอเทม ที่ช่วยเหลือเราได้ อยู่ จริงด้วย นายกับฉันรักกันจนวันตาย ยังจะเล่นอือหือ อือหือ อือหือเอี้ยวโอ้โห สอบเป็นหรือเปล่า ทำไมเราชอบติดหน่อยเนี่ย อือหือ อะไรบิงเหรอ บิงหนึ่งวิ สรุปนายโดนต่อยก่อน นายเจ็บเท่าไหร่เจ็บกว่าคือทอม นั่นแหละ อือต้องจบคลิปชนะอยู่แล้วครับพี่น้อง บายแย่อีกรอบ